หักเหรอฮะ มาต่อยน้องดีว่าได้ไง ได้ไง ว่าไงว่าไง เอาอีกเหรอ <laughs> ไอ้โล้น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  เอา อะไรอ่ะลุงมาผลักผมทำไมอ้าวลุงจะเอาเหรอเอาเปิดก่อนดิเอา ลุงจะเอาเหรอเฮ้ยหลบได้เหรอสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม GTA V นะครับและในวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับโหมดออฟไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ห่างหายจากเกม GTA V Offline เนี่ยค่อนข้างที่จะหลายเดือนพอสมควรนะครับผมก็วันนี้นะฮะเราก็มาเปิดประเดิมกัน EP แรกเลยนะครับผมกับนี่เลยฮะตัวละครนะครับผมจากเกม Cyberpunk นะครับผมนี่เลยโคตรสวยหน้าตาน่ารักมากๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าอุ้ยรายละเอียดคือแบบสวยมากๆเลยนะครับผมออกจากท่าโพสก่อนแป๊บนึง โอเค นี่เลยน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ skin ชุดนะครับเป็น skin ชุดของน้องดีว่านะครับจาก Overwatch นั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรสวยจริงๆเนี่ยมันมีชุดทั้งหมด3ชุดนะครับมาให้เราเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยแล้วกันว่ามีชุดอะไรกันบ้างนะครับอันนี้คือทรงผมนะครับมีทั้งหมด3ทรงนะ นี่เลย เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับดู โคตรเท่ นี่ฮะทรงผมสั้นก็มี3สีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมชอบทรงผมอันนี้มากกว่านี่ทรงผมแรกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีนี้สวย นะครับแล้วก็ชุดนะชุดอันไหนวะอันนี้ปะ อันนี้อ๋อนี่ครับ อันนี้ลืมแต่งอันนี้เหมือนเป็นคล้ายๆหูฟังนะ เปลี่ยนได้นะครับ3แบบ ดาบก็จะเปลี่ยนไปด้วยดู เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับนี่ เปลี่ยนได้หลายสีเลยนะชอบสีอะไรก็เปลี่ยนได้นี่ของดีว่าก็มี เฮ้ยเท่ว่ะของดีว่าเท่มาก นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนสีไม่ได้นะเฮ้ยเปลี่ยนสีได้นี่ไง นี่ฮะ โอ้โหโคตรเท่ ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีนี้ด้วย อ๋อเปลี่ยนสีได้แล้วก็ ชุดนะครับชุดน่าจะเป็นทอโซ่นะครับนี่มี3แบบนะครับ มีแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะ นี่แบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน หูฟังเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยดาบก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ แต่ว่าผมชอบชุดแรกมากกว่านี่ชุดนี้เซ็กซี่กว่า แล้วก็ เปลี่ยนเป็นนี่ครับดีว่าสวยกว่านะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ mod นี้คือทำมาดีมาก เป็น mod จาก Cyberpunk นะครับผมโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปเกรียน NPC กันนะครับผมตามฉบับ GTA นะครับเราก็ต้องเกรียน NPC ถูกไหมฮะเดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์นินจาคันโปรดของเรานี่แหละ ไปเกรียน NPC กันเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลย นี่ใกล้ๆใกล้ๆเขายืนทำอะไรกันวะ เขายืนทำอะไรกันน่ะ ยืนคุยกันเหรอ สวัสดีจ้าหนุ่มๆพอดีข้าหลงทางมาน่ะ ไม่ทราบว่าสถานีตำรวจไปทางไหนเอ่ย ไอ้ตาลุงนี่มองหน้า <laughs> ไอ้นี่ก็ยืนดูดบุหรี่เอ้ยดูดบุหรี่เหรอ เอาด่าทำไมอะ ด่าทำไมเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหาเรื่องเหรอ เฮ้ยหาเรื่องผู้หญิงได้ไง จะเอาเหรออุ้ยแม่งหลบได้ว่ะ อุ้ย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  อุ้ยมันเอาอุ้ยอุ้ยมันเอามันเอา มันเอามันเอามันหาเรื่องเรามันหาเรื่องเรา อะไรอะมาถามทางดีๆเฮ้ยมาถามทางดีๆจะเอาเหรอ เออ มาถามทางดีๆพวกนี้ จะเอาใช่ไหม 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 มาถามทางดีๆไอ้บ้า อะไรของมันเนี่ย <laughs> ถามทางดีๆแม่งหาเรื่องเฉยเลย เออทำไมคนเมืองนี้มันโหดร้ายกันจังวะ ไอ้พวกนี้นี่ เออแค่มาถามทางข้าหลงทางเฉยๆนะ นี่ถามพ่อหนุ่มนี้ดีกว่า นี่เขากำลังวิ่งอยู่ ฮัลโหลพ่อหนุ่ม ขอคุยด้วยหน่อย ขอคุยด้วยหน่อยสิ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เดินหนีทำไม ถามเนี่ย เดินหนีเหรอเดินหนีเหรอ เบิร์ดหัวทีนึงดิ เดินหนีเดินหนี หนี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 อะไรหนีอะไรใครแม่งรู้อะไรวะ อือ อะไรโอ้ my god อะไรเห็นด้วยเหรอ ถ้าวิ่งเรามันแปลกๆวะ ถ้าวิ่งแปลกอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเกรียนคนด้านบนดีกว่า นี่ทางดีมีไม่ขึ้นขึ้นบันไดแม่งเลยนี่ <laughs> วิคนเพียบเลย อยู่กันเพียบเลยอะ เอาตรงไหนก่อนดีวะ นี่ เอาตกใจอะไรตกใจอะไร ว่าไงพ่อหนุ่ม ขอคุยด้วยหน่อยอย่าเดินหนีดิ ยืนทำอะไรกันอะเมื่อกี้ ยืนทำอะไรกันเอาผักผัก ผัก ผักเหรอนี่ผักเหรอเว้ย ผักเหรอ ผักเหรอฮะ มาต่อยน้องดีว่าได้ไง ได้ไง เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เดี๋ยว หยิบโทรศัพท์ ใครให้ถ่ายรูป อย่าถ่ายไม่ดี เข้าใจบอ วิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งแล้วไงวิ่งแล้วไง ไหนใครจะเอาอีกเปล่าเฮ้ยเจ๊โทรหาตำรวจเหรอโทรหาตำรวจเหรอ ว่าไงว่าไง เอาอีกเหรอ <laughs> ไอ้โล้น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  เฮ้ยมีคนเอาว่ะ เฮ้ยมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ จะเอาเหรอ จะเอาเหรอจะเอาเหรอ เออไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราไปหาเกียร์ในพวกนี้ดีกว่าครับไอ้พวกที่เล่นโยคะพวกออกกำลังกายเนี่ยมันน่าจะแบบว่าน่าจะมันนะฮะ ไอ้ที่นี่นั่งทำอะไรอ่ะ ไอ้ที่นี่นั่งทำอะไร นั่งทำอะไร นั่งทำอะไรเหี้ยหน้าทิ่มเลยไอ้นี่เห็นเหตุการณ์ เห็นเหตุการณ์เหรอนี่เบิร์ดบัตไปเลยครับ ยืนทำอะไรครับยืนทำอะไร เฮ้ยมีคนดีดกีตาร์ว่ะ เดี๋ยวจะไปยืนเต้นเนี่ยไปยืนเต้นไปยืนเต้น สวัสดีครับลุงเพลงเพราะจังเลย เพลงเพราะมากเลย ถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า นี่ถ่ายรูปเก็บไว้กันถ่ายรูปเก็บไว้ เอ้ยมันต้องไปทางไหนวะ เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นต้องหันหน้าไปทางนี้นี่ต้องหันหน้าทางนี้ เออแล้วก็กล้องหลังนี่ ดีเฮ้ยลุงมันหันมาดูด้วยเอ้ยลุงหันมาดูอ่ะ น่ารักเซฟดีครับรออะไร ไหนลุง ไอ้สักรูปนะลุง ยิ้มหน่อยนี่ สวยงามครับเซฟครับผม เดี๋ยวยืนเต้นกับลุงดีกว่า เดี๋ยวเรายืนเต้นกับลุงดีกว่านะฮะนี่ยืนเต้นยืนเต้น <laughs> ยืนเต้นยืนเต้นฉบับดีว่า เพลงเพราะเพลงเพราะเพลงเพราะ เพลงเพราะดีเพลงเพราะดี เพลงเพราะดีลุงเพลงเพราะดี เพลงเพราะดีนะ เอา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  เอา เอาลุงหนีไปไหนอะ เดี๋ยวลุงเดี๋ยวคุยกันก่อน คุยกันก่อนดีเออ หมัดเดียวหลับเลยเฮีย ไปครับ นี่ครับลุงมาครับลุงมา ลุงผมมีท่ามาถ่ายรูปด้วยขอถ่ายรูปด้วยนะลุง นี่ครับเดี๋ยวถ่ายรูปกับลุงดีกว่า ถ่ายรูปกับลุงดีกว่านี่ เก็บงานไม่ละเอียดนะเนี่ย เอา อะไรอ่ะลุงมาผลักผมทำไมเอาลุงจะเอาเหรอเอาเปิดก่อนดิเอา ลุงจะเอาเหรอเฮ้ยหลบได้เหรอ หลบได้หลบได้อุ้ยมีพลเมืองดีว่ะอ้าวลุงมีพวกเหรอมีพักพวกมีพักพวกเหรอ จะไฟเหรอมาดิ มาดิเฮ้ย จะเอาเหรอจะเอาเหรอ หมัดเอาหมัดเดียวรู้เรื่องเอา อะไรมึงเราเออไอ้นี่ อะไรเราอย่าด่าดิเออนี่ ลุงแม่งไม่เข้ามาต่อยเลยว่ะไอ้เหี้ยลุงแม่ง มึงปล่อยให้ลูกน้องมึงโดนเหรอ นี่แน่นี่นี่นี่เอาเจ็บเจ็บ นี่แน่ <laughs> เออ อะไรเนี่ยลุงนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยอยู่กัน4คนเว้ย กล้ามโคตรใหญ่ กล้ามใหญ่มากเลยอุ้ยอย่างชอบ โอ้โห หำใหญ่เหมือนกันนี่หว่า <laughs> หำใหญ่มากเลย เฮ้ย หำใหญ่ว่ะกล้ามโตเว้ยกล้ามโตกล้ามโตนี่กล้ามโต จะเอาเหรอ จะเอาเหรอมึงอะ เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยไม่มีใครสู้เลยว่ะมีไอ้แค่นี้สู้คนเดียวมึงไม่สู้เหรอ สู้ป่ะสู้ป่ะ สู้เหรอสู้เหรอ นี่แน่ โอ้โหกล้ามโต สู้ผู้หญิงไม่ได้เหรอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแม่งเอาว่ะ นี่แน่หมัดเดียวรู้เรื่อง อุ๊ย หรือ เอาเหรอ เอาเหรอมึงอะเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ อุ๊ยท่าตายแม่งฮามากเลย อุ๊ยมึงจะเอาอีกคนหนึ่งเหรอฮะ กล้ามใหญ่มีแรงแค่นี้เหรอ ต่อยอะไรต่อยอะไรต่อยอะไร อุ๊ย ทำอะไรกันนะครับ นั่งทำอะไรกันขอตั้งหน่อยนี่แน่ขอตั้งหน่อย ขอตั้งหน่อย อยากได้ตังกินข้าว ฮะขอตังหน่อยไอ้โล้นขอตังหน่อยสิเออ นั่นแหละได้กี่บาทไม่รู้ไม่ขึ้น ตีเทนนิสเหรอตีกับใคร ตีกับใครไอ้แว่นตบแว่นหลุดเลยนี่แน่ ขอตังหน่อยขอตังหน่อยดิ โอเคได้เรียบร้อย ไอ้พวกนี้จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ไอ้โล้น จะเอาเหรอ ขอตังหน่อยเออ ชิบหายแล้วตำรวจมา ตำรวจมาตำรวจมา ยิงปะทะกับตำรวจไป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  โอ้แค่เป็นคนเข้าเมืองตำรวจทำไมต้องทำอย่างนี้ มีคนฟ้องตำรวจครับตำรวจมา ต้องเก็บให้หมด มีฮอด้วยฮอมันต้องใช้นี่ ปืนสีชมพู เรียบร้อยโดนด้วยว่ะ โดนด้วย มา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 เพิ่มอีกเหรอ ไอ้พวกนี้ไม่จบไม่จำ เชี่ยแม่งยิงไม่ได้มันสูงเกิน ลงต่ำๆหน่อยดิพี่ยิงไม่โดน ล่วงไปซะนั่นแหละ มากำลังเสริมมากำลังเสริมมา กำลังเสริมสวัสดมาครับ ระเบิดไประเบิดไประเบิดไป โดนเปล่า โดนแต่ไม่ตายก็ซ้ำดีครับ ร้องเป็นตุ๊ดเลย <laughs> แม่งร้องเป็นตุ๊ดเลย ล่วงไป ไหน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  อ๋อมาอีกแล้ว ส่งกำลังเสริมเหรอ ส่งกำลังเสริมนี่อ่ะส่งกำลังเสริม ยิงไม่โดนโดน <laughs> ที่แม่งหลบหลังเสายิงไม่โดน เฮ้ย วิ่งไปไหน ล่วงล่วงล่วง ตบเกียร์ตำรวจด้วยไหม ไม่ตำรวจ โชะเขาให้อุ๊ยอะไรจะ first blood เหรอ ตำรวจแม่งจะ first blood ว่ะแป๊บนึงนี่ต้องเอานี้ดีกว่า นายตบแม่ง นี่แน่ ไหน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  เอานี้ดีกว่าครับขวานจามหัว โชะเขาให้ อูแบะ <laughs> เรียบร้อยนัดเดียวรู้เรื่องไม่ต้องเปลืองกระสุนด้วย ไล่สับมัน เอื้อ โชะเขาให้ เฮ้ยเฮ้ยไม่จบไม่จบไม่จบไม่สิ้นไว้พวกไอ้พวกนี้แม่งมาเยอะเกิน มันจะมาเยอะไปไหนเนี่ย มึงเอามาทั้งโรงพักเลยก็ได้นะ นี่แน่ ไว้ reload เหรอ มานี่มานี่มานี่ไปไหนไปไหนคุณตำรวจ สวัสดแล้วไงนี่จามนัดเดียวรู้เรื่อง เอาระเบิดไปให้ ของสำนักนาคุณ เรียบร้อยไปดิ ยิงดากแม่งเลยนี่ <laughs> หลบไปนี่ ดีว่ามาเว้ย เฮ้ยแม่งหลบได้เหรอ หลบได้เอาระเบิดไป นี่แหละหลบได้แต่หลบระเบิดไม่ได้เป็นไงเรา หัวแตกไป ไหนไหนไหนมันใครมันแหกปากนี่เหรอนี่เหรอแหกปากทำไมระเบิดไปครับ ระเบิดเยอะเอาไปเลย นี่อ่ะเรียบร้อย ส่งกำลังเสริมเหรอไม่ให้ส่งครับ ไม่ให้ส่งครับ ล่วงมาเลยเฮลิคอปเตอร์ ไปดีกว่าไปดีกว่าเพนดีกว่าครับ จอดจอดจอดลงน้ำลงน้ำตำรวจไม่เห็นแน่นอน ลงน้ำลงน้ำลงน้ำโอเค มุดมุดมุด นั่นแหละครับตำรวจไม่เห็นแน่นอนฮะ เราต้องไปที่ลึกๆครับเดี๋ยวตำรวจแม่งเห็น ตำรวจมันตามเรามาไม่ได้แน่นอนโอเค ตำรวจหายไปแล้วครับ ทีนี้เราก็ขึ้นฝั่งได้แบบสบายหรือ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดตรงนี้แล้วกันนะ ไม่ต้องว่ายไปขึ้นฝั่งนู้นหรอก ดีนะไม่เจอฉลาม เกือบได้ไฟกับฉลามแล้ว มีใครตกปลาปะตรงนี้เฮ้ยมีคนตกปลาด้วยว่ะ มีคนตกปลา เดี๋ยวเราหาเรื่องเขาดีกว่าครับ ถามเขาดูว่าเขา ตกปลาได้เยอะหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดี เอ้าไม่ตกปลาแล้วเหรอ
Ain't got any fucking sense.
ใครให้ด่าวะฮะ แค่มายืนดูคนตกปลามาด่าเฉยมึงไปไหนเรา เอาอุ้ยอุ้ยมันเอาเหรอไอเนี้ยมึงเอาเหรอ เอาเหรอมึงเอาเหรอ เฮ้ย อย่าเพิ่งลุมดิอย่าลุมอย่าลุมไอ้นี่อย่าลุมมึงก็ด้วย แค่มาดูคนตกปลาเฉยอะไรวะแม่งมาต่อยเฉยเลย ทำอะไรครับเนี่ยถ่ายบรรยากาศเหรอ ถ่ายอะไรครับ
What? What the fuck?
เอ้า อะไรอ่ะเฮ้ออะไรอะไร ไปไหน เฮ้ยก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับชอบกันไหมฮะถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้านะครับผมใครอยากให้ผมมาเล่นเจ้าตัวมอดตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาลงมาให้นะครับเดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ เฮ้ยใครมันสโกเกอร์อะไรแถวนี้วะ เฮ้ยสโตเกอร์เหรอไหนไหนคุณลุงครับซื้อด้วยครับอันหนึ่ง เอาเบอร์เกอร์อันหนึ่งครับคุณลุงแต่ว่าขอจ่ายเป็น ขอจ่ายเป็นตัวนี้แล้วกันนะ อ่ะผมให้ นี่แน่ <laughs> ผมให้ นี่แน่ผมให้หลับเลยนัดเดียวรู้เรื่อง